ถ้าเราอยากเห็นตัวเองในอนาคต ให้เรามองตัวเองในปัจจุบัน สิ่งที่เราทำแต่ละอย่างในชีวิตประจำวันน่ะ จะเป็นตัวกำหนดชีวิตเรา ในอนาคต เช่น ถ้าวันหนึ่งเราทำแต่งาน งานนั้นก็ต้องมีตัวแปรอีกว่าผลตอบแทนมากหรือน้อย อันนี้คือกำหนดชีวิตคนเรา ดีไม่ดีผมไม่รู้ละสองถ้าคุณกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนคือว่าคุณกินสารเสพติด หรือทำตัวแบบไปเรื่อยๆในแต่ละวัน อันนี้ก็กำหนดชีวิตเราเหมือนกันนะ ให้มันแย่ลง ถูกต้องไหมแต่มันไม่มีถูกไม่มีผิดในสิ่งตรงนี้ สุดท้ายแล้วมันจะจะไปโยงกับว่าเราพอใจตรงไหนมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ ผมเนี่ยบ้าบอคอแตกทำงานอยู่อย่างนี้ กลับกันเนี่ยลูกน้องผมทำงานได้วันหนึ่งสี่ห้าร้อยสมมตินะสี่ห้าร้อยตอนเย็นเขาก็กินเบียร์ตื่นขึ้นมาก็มาทำงาน เย็นก็กินเบียร์กินเบียร์ทุกวันนะครับ ก็มีความสุขดี ถามว่าเขาอยากเติบโตไหมไม่อยากเติบโตเขาพอใจแล้วเขา happy ตรงนี้แล้วเอาคนอย่างนี้มีจริงๆนะ ถูกไหม จะให้โตไปทำไมอะครับแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วอ่ะอย่างนี้ถือว่ามีบุญนะ ถูกป่ะคือไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย ขอแค่ทำงานแล้วก็กลับบ้านไปกินเบียร์แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วอ่ะมันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนอีกเอาจริงๆเผลอๆลูกน้องผมยังมีความสุขมากกว่าผมเลยหมายความว่าเขาก็ทำงานได้ตังค์มาเขาก็ไปกินเบียร์กินเบียร์เสร็จเขาก็เมาเขาก็นอนตอนเมาก็มีความสุขใช่ไหมล่ะเขาก็เมาเสร็จเขาก็มาทำงานเนี่ยบางทีความสุขของคนเราเนี่ยอย่างนี้คือเป็น case study ที่ดีเลยนะว่าสุดท้ายแล้วความสุขของคนเราเนี่ยแม่งอยู่ตรงไหนกันแน่ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ยังไม่รู้คำตอบเลยว่าความสุขของคนเรามันอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะว่าบางคนนั้นเขาก็พอใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นึกนึกออกไหมหรือว่าเรานึกถึงคนที่เสียสติคนหนึ่งก็ได้ที่ถอดเสื้อแล้วก็เฮฮามีความสุขยิ้มตลอดเวลาอย่างนั้นนะใช่ปะทุกคนหัวเราะเขานะหัวเราะเขาว่าเขาเป็นคนบ้าถูกต้องปะแต่ลึกๆแล้วอะผมเชื่อว่าเขามีความสุขมากกว่าทุกคนอีกเขาคือคนหลุดพ้นเว้ยเขาคือคนมีบุญ get feel ปะเราพวกเราต่างหากที่นั่งทำงานกันงึงงงักงึงงักกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่คนที่หลุดพ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความสุขของเขาอันนี้คือไม่ได้ให้เป็นคนบ้านะแต่ให้ลองนึกดูดีๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขกับเราก็ได้นึกออกปะไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะๆเราเนี่ยก็มีความสุขได้อะไรอย่างนั้นน่ะมันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยคือมันมันจะย้อนแย้งกันอย่างเงี้ยมันมันต้องถามตัวเองว่าคนเราเนี่ยอยากประสบความสำเร็จไหมอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมหรืออยากมีชีวิตที่มีความสุขไหมหรือคุณพอใจที่ตรงนี้ทุกอย่างคุณเลือกได้หมด